และก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเองพัดคนเดิมเนาะผมก็จะมาทำการเล่นเกมอาซาติเอลเกม เล่นกับตัวนี้และโหมดนี้โหมด easy โหมดมือใหม่เลย นี่โหมดนี้แหละฮะ เข้าไปเล่นกันเลย ที่จริงมันเป็นโหมดฝันร้ายที่โหดที่สุดในโลกเท่าที่เคยเล่นมา แต่ผมนั้นมีเนื้อ ผมก็เลยรอด นะ ฮะ เรามาเกิดตรงนี้เหมือนเดิม ไป เฮ้ย ไอโซฟาเวน มันเริ่มมามันขึ้นมาเลยเหรอโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เรามีมีดทำไมไม่เอาไปจกไส้กระสือวะ เอาไปจิ้ม เอามันลืมไปว่ามันเฮ้ย มันมารู้ว่าเราอยู่ในห้องมันก็จะพยายามมองเห็นเข้ามา เข้ามาไม่ได้หรอก เก็บเอีย ไปไปไปเก็บเก็บเก็บ ไป มันมาเลยตัวต่อตัวผมอะผมไม่กลัวมันหรอกเว้ยเพราะผมมี อะไร ไม่ก็มีเออเออ มาดิตัวต่อตัวกูเลยมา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  เหมือนมันได้ยินเสียงเราอะมาตัวต่อตัวกันเลยมา มาเลย วิ่งใส่กันเลยนี่เป็นไงรอด เสียเนื้อไปอันหนึ่ง เก็บเก็บ จะล่อให้หมดจะหมดจะล่อให้หมดด่านเลยอ่ะ มันอยู่ชั้นบนทำไมลงไปลงไปชั้นล่างอีโด กูจะบินไหมเนี่ย หมาลงไปข้างล่าง ลงไป เออลงไปสวย เออดีเอาเนื้อไปแดก รางวัล รางวัลคนเก่งเอาเนื้อไปกิน เฮ้ย ฟึบฟึบฟึบ ฟึบเฮ้ย ผมหัวร้อนเวลา เวลาที่มันเข้าประตูไม่ได้อะ แบบ อันแน่ ก็ลงไป ลงไปมันอย่าพุ่งขึ้นนะ นี่แหละหัวร้อนตรงนี้แหละ อ๋อมันกินอาหารกูข้างล่าง ที่กูแบบเอาไว้จะมันจะมากินที่หลัง อยู่ข้างล่างใช่ไหม มันกินแล้วก็กิน บอกให้มึงอยู่ข้างล่างมึงจะขึ้นมาทำไม สิบปีผ่านมาก็ยัง เล่นเนื้อดีกว่า เล่นเนื้อ อู้อู้ท่านผู้ชมเด็บปีเด็บทีนึงเด็บทีนึงนี่นี่ผมทำมันตั้ง ขวดน้ำทำตามในชีวิตจริงขวดน้ำผมทำไม่ตั้ง แต่เกมนี้ผมทำตั้ง เอาตั้งดิ ทำไมไม่ตั้ง เล่นเนื้อสิ เฮ้ยเฮ้ย เออสวยลงไป เอากูเปิดตรงนี้ตอนไหน ไปวิ่งเลย ไม่ต้องกลัวเฮียเลย กลัวมึงเดียว มึงอยู่ทางไหน ว้าย ไอ้สองอยู่อะไรตรงนี้วะกูกลัว นี่แน่ มาดิหนึ่งหนึ่ง ไม่เข้าเข้าดิไอ้สองกูบอกให้มึงเข้าดิ เอ้ามันอิ่มแล้วมันก็เลยเดินหนี เมื่อกี้กูเกือบตายแม่งเกือบเข้าประตูไม่ทัน ลืมเก็บตรงนี้ เก็บเก็บ เก็บ โอ้ เนื้อ มันอยู่ตรงไหนวะ โอ้ย เล่นโหมดฝันร้ายเนี่ยมันก็ ก็น่ากลัว โอ้โห กูจะไปชั้นล่างมึงไปทำไม ไม่เป็นไรกูมีเนื้อโยนเนื้อใส่มันนี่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 เฮ้ยอย่าเล่นเนื้ออย่าเล่นเนื้อ เดี๋ยว เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันโมโห เอ้ยรูปภาพมันกระจอกโยนเนื้อใส่ใส่หน้าเอาเอาเนื้อหาย อู้อู้แดบอีกแล้วอู้อู้อู้ดำตั้งอู้ดีใจ ไป แล้วกูมาทำอะไรตรงนี้ แล้วมาเกิดอะไรตรงนี้ถามหน่อยที หนึ่งหนึ่งปั๊บ เฮ้ย มันมันกินอาหารปะวะ มันลงมาตอนผมไม่นั่นพอดี ช่างมัน ไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีโอ้โห แม่เห็นนี่ หลบกูไม่พ้นหรอกโอ้ยอินเทอร์เน็ต เพราะผมจะตายเพราะอินเทอร์เน็ตนี่แหละ ไม่มี นี่นี่นี่ ตุ๊บตูมเข้าเลยนี่ ฮ่าฮ่าโอ้โห แม่งลงมาพอดีเลย เก็บเก็บเก็บ เฮ้ย จะครบสามสิบแล้วนะท่านผู้ชมยี่สิบหก เฮ้ยอุ้ยนอนนอนหมานอนอุ้ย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  กวนกวน นี่ไม่นี่ นี่ นี่ เพราะมันมันเรากวนมันจนจนมันประสาทหายไปแล้ว ขึ้นไปเถอะ เรียบร้อยโอ้มาเลยดิ โอ้มาเก็บ เก็บ ยี่สิบเก้าแล้ว ไหน เฮ้ยอินเทอร์เน็ต นี่ เฮ้ยนี่นี่นี่เอาไปดิโอ้ยตายกูไม่แพ้เลย เอาเนื้อไปกินเนื้อเอาเนื้อไปกินกูขอขอขอ เอาไปกินเอาไปกิน เอาไปกินเยอะ อยู่ไหน มันติดบั๊กเหรออ๋อ ไปกันเด้อ เกือบโดนมันล่อสองสามครั้งแต่ผมก็รอดได้เฉย ก็คลิปนี้ก็ผมก็มาเล่นโหมด โหมดที่แบบว่าอันตรายที่สุด นะก็รอดได้เฉย ผมก็ทำหน้างงไปทีนึง แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่จะฝากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กูด้วยนะ เพราะกูนั้นอยากได้เงิน